เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาจ๋าถึงตาฉันยัง วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมากๆ ที่จะมาเตือนทุกคนโดยเฉพาะเลยครับสำหรับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ บอกเลยว่าถ้าไม่รู้ไว้อาจเกิดเรื่องไม่คาดฝันได้เลยครับ คืออย่างนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะเสง และที่สำคัญที่สุดคือ วันนี้เป็นวันพานฤกษ์ซึ่งถือเป็นดิถีอาญากรรมพลาย ที่มีกำลังแรงในทางร้ายมากๆครับ แปลว่าอะไร แปลว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ง่ายมากครับ และสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือ อุบัติเหตุจากความเร็วและความประมาท แค่ฟังก็เสียวแล้วใช่ไหมครับ มาดูกันว่าเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องระวังในวันนี้ เริ่มจากเรื่องความรักครับ คู่รักมีแนวโน้มที่จะไม่เข้าใจกันได้ง่าย เพราะอารมณ์ร้อนและคำพูดที่ไม่ทันคิด ใครที่กำลัง in love อยู่ต้องระวังปากระวังใจกันให้ดีนะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยก็ควรระวังความสัมพันธ์ฉาบฉวยที่เกิดขึ้นเร็วและก็จบเร็วครับ อย่าเพิ่งทุ่มเทใจให้ใครมากนักในช่วงนี้นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างที่ผมเน้นย้ำไปแล้วนั่นคือเรื่องอุบัติเหตุครับ ด้วยพลังของดาวอังคารที่ทำมุมกับดาวมฤตยู บอกเลยว่าใครที่ต้องเดินทาง ขับรถ ขับมอเตอร์ไซค์ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความเร็วและความประมาท เลี่ยงได้เลี่ยง เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องมีสติให้มากที่สุดครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เรามีวิธีแก้เคล็ดและเสริมโชคลาภให้ทุกคนด้วย วันนี้สีที่ช่วยแก้เคล็ดและเสริมพลังบวกคือ สีน้ำเงิน สีเทาดำ และสีม่วงครับ ใครมีเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับสีเหล่านี้หยิบมาใส่เลยนะครับ ส่วนสีที่คุณหลีกเลี่ยงคือ สีเขียวและสีชมพูครับ และทิศโชคลาภประจำวันนี้คือทิศตะวันตกและทิศใต้ ใครจะขอพรหรือทำอะไรลองหันหน้าไปทางทิศนี้ดูนะครับ มาดูกันที่คนเกิดแต่ละปีกันบ้างครับ วันนี้เป็นวันเถาะธาตุไฟ ถูกโฉลกกับคนเกิดปีจอ ปีมะแม และปีกุล ใครเกิดปีเหล่านี้วันนี้ถือว่ามีพลังที่ดีนะครับ แต่ก็อย่าประมาท ส่วนปีที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือคนปีระกา ระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์ให้มากนะครับ อาจจะพาไปสู่ความขัดแย้งโดยไม่ตั้งใจได้นะครับ คนปีชวดควรหลีกเลี่ยงการเดินทางตอนกลางคืน และการขับรถระยะไกลนะครับ เพราะเสี่ยงต่ออุบัติเหตุนะครับ และคนปีมะเมียวันนี้อาจจะเหนื่อยใจจากคนใกล้ตัว หรือเรื่องที่แก้ไม่ตกนะครับ ควรปล่อยวางและพักใจให้มากนะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะมีน้อง หรือมีน้องที่เกิดวันนี้ เด็กที่เกิดตรงกับวันนี้ก็มีความพิเศษนะครับ ถ้าเกิดช่วงเช้า ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบจุดห้าเก้า น มักจะประสบความสำเร็จในงานด้านศิลปะ การสื่อสารและงานออกแบบครับ ถ้าเกิดช่วงกลางวัน สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดห้าเก้า น มีเสน่ห์ทางคำพูด เหมาะกับอาชีพนักขาย นักการตลาด หรือนักพูดครับ และถ้าเกิดช่วงเย็นถึงดึก สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า น มีความเป็นผู้นำสูง เหมาะกับอาชีพด้านบริหาร การปกครองครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับคำพยากรณ์ประจำวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์และนำไปปรับใช้เพื่อความปลอดภัยและโชคดีนะครับ อย่าลืมนะครับว่าไม่ประมาทคือหนทางแห่งความปลอดภัยที่ดีที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้รู้และระวังตัวไปด้วยกัน และที่สำคัญที่สุดกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเทวดาจ๋าถึงตาฉันยังในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง